พูดถึงครับตัวละครโคบี้กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหลัง buff ผมบอกก่อนว่าไอตัวละครเนี้ยรู้สึกเองนะเหมือนออกแบบมาเพื่อให้ค่าตัวละครที่ อะไรนะเพิ่ม Attack มาเป็น Def อะครับนั่นแหละมันเป็นแนวนั้นซึ่งมีตัวอะไรบ้างในเกมที่ผมเห็นเนี่ย1เบอร์เจ็ต2นิกะและคาดว่าน่าจะเอามาเพื่อดักนิกะมากกว่า และทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่ามันลดอันนี้น่ะมันของแค่ค่านิกะใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของตัวอื่นๆเนี่ยมันก็ฆ่าได้เช่นอาจจะเป็นคิสรุก็ได้คุณอาจจะนัวคุณอาจจะบวกอยู่หรืออย่างกราฟ หรืออย่างโรเจอร์คือใครก็ได้ที่แม่งแบบนัวบวกกันอยู่อยู่ดีๆคุณปั้ง skill หนึ่งนี่หายเลยนะทีเดียววุบเลยไปเลยเพราะว่ามันเนี้ยมันตีแบบไม่สน def ครับ นั่นแหละมันเลยตีแรงแต่คุณจะต้องมี 100% ก่อนนะและไอ้ปัญหามันคือตรงนี้ 100% ตรงเนี้ยต้องรอเพื่อนตายเท่านั้น ผมเครียดตรงนี้แล้วเพื่อนตายหนึ่งทีโอเคย่น 50% คือแบบผมมองว่ามันควรที่จะย่นด้วยตัวของมันเองได้อะมันไม่ควรรอเพื่อนตายมันเป็นตัวละครที่ต้องเพื่อนตายเท่านั้นนะครับ มันเลยช้าส่วนตัวผมนะผมมองว่าช้าใช่แต่ buff มาแม่งดีมันเป็นตัวละครที่สายวิ่งมองว่าเป็นสายวิ่งนะที่เอ้ยมาพูดผิดมองว่าเป็นสายหมัดที่เติมสายวิ่งได้ดีมาก แม่งดีเลยเพราะว่าแม่ง2 2 2 2 2พุ่งพุ่งพุ่งอ่ะผมว่าแล้วคล้ายๆกับตัวคิสรุ ว่าแล้วเชียร์แม่งจริงด้วยคือแม่งพุ่งยาวเลยอ่ะแม่งถึงธงกลางพอๆกับนิกะผมเลยอ่ะพูดอย่างนั้นได้เลยนะคือแม่งมาเสริมกลางเท่ากันเลยอ่ะคือเท่ากับเลยอะครับเฮ้ยดีอันนี้ดีดีมากๆด้วย แล้วมาปุ๊บตาย <laughs> คือว่ามันมาไวจริงเติมได้จริงแต่ฆ่าเขาไม่ได้เพราะ skill เนี้ยมันยังไม่มี damage เพราะว่ามันต้องรอเพื่อนตายก่อนแล้วใครจะอยากเอาตัวเองแบบเช่นสมมติผมเลือกโรเจอร์ดำผมไปตรงกลางแล้วตายเลยกูไม่อยากตายเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยมันเลยมีปัญหาก็คือมันจะเติมเลยก็ได้เติมเสร็จปุ๊บก็ฆ่าของไม่ได้ต้องรอเพื่อนตายอะไรอย่างเงี้ยปัญหามันรอเพื่อนตายแล้วพอ skill ตอนที่ยังไม่ 100% น่ะเสือกตีไม่เข้า มันต้อง100ก่อนเท่านั้นและไอ้100เนี่ยคือเพื่อนกูตายเท่านั้นเลยนะแล้วคุณลองนึกภาพโล่แซทเทิลตายยากไหมโอ้โหยากชิบหายคิสรุบางคนแม่งผิวโคตรกราฟล่ะอ้าวแม่งแต่ละตัวตายยากทั้งนั้นน่ะนั่นแหละคุณน่ะตายก่อนเพื่อนเลยมันเลยจะไม่ได้ตรงนี้ไงแต่มันจะไม่ได้แบบหลัง1นาทีขึ้นไปอ่ะคือแบบ ผมเลยบอกว่าเติมดีแต่ไม่ได้หมายความว่ามาปุ๊บแล้วมันจะฆ่าเขาได้เลยเพราะ damage มันไม่มียกเว้นแต่ว่าตัวเนี้ยเปลี่ยนแต่ผมเสียดายนะมันควรที่จะแบบมีเพิ่มพลังโจมตีอะพารามิเตอร์อะไม่มีว่ะถ้ามีนะแม่งจะแรงกว่านี้เยอะมากเสือกไม่มีผมเลยมองว่า เอาไว้เล่นแบบ ไม่มันแบกทีมไม่ได้อะถ้า ให้ผมพูดนะผมมองว่ามันแบกทีมไม่ได้ขนาดนั้น เสียดายอะเสียดายมากๆคือ ถ้ามีพารามิเตอร์โจมตีจะดีกว่านี้เยอะมากๆสำหรับโคบี้นะโอเคต่อไปครับเราจะคุยในส่วนของชิริวกันบ้าง ชิริวเนี่ยอ่ะผมพูดตรงนี้เลยนะเป็นตัวละครที่เล่นได้ยัน end game เลย มันลำบากยังไงเล่นลำบากอย่างนั้นแหละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวบางคนงงใช่ใช่ใช่ลำบากยังไงอย่างนั้นเลยคือแม่งไม่มีหาอะไรเปลี่ยนเลยอะจริงๆมันเปลี่ยนนิดเดียว ก็ตรงค่าได้เสร็จเนี่ยไอ้ power gauge ได้3อะตรงเนี้ย แล้วมันเป็นตัวละครสายหมัดที่คุณไม่ได้จะไปบู๊เหมือนคิซารุนะโดดลงหัวแล้วช่วยบึ้ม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 ไม่ได้นะครับตัวละครนี้รอดักเท่านั้นเลยดักอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้เลย มันเลยมีปัญหาและไอ้ที่ปัญหาใหญ่ที่สุดอะเหมือนก่อนหน้านี้บัฟอะ คือ มันจะดีกว่านี้เช่นสมมติคุณออกตัวเกรดมาเลย3เฮ้ยอันนี้ดีดีเลยมันได้ตั้งแต่ต้นไงแต่แม่งไม่มีเลยปัญหาคือไอ้เกรด3นี่แหละมันเลยมีปัญหา เพราะกว่ามันจะได้ครั้งแรกอะมีปัญหาหนักมากด้วยแล้วก็ไอ้ skill รอบที่2นะครับมันไม่ได้มีอมตะเหมือน EX นะดังนั้นตอนที่คุณใช้คุณอาจจะโดนขัดก็ได้หรือว่ามีคนนึงใส่ skill พร้อมคุณอ่ะคุณก็อดไปแล้ว เนี่ยมันเลยมีปัญหาไงก็เลยบอกว่าเป็นตัวที่เล่นได้ยาวยัน end game แล้วกันเล่นแบบ ลำบากยังไงก็ลำบากอย่างนั้นน่ะบางเกมคุณอาจจะเล่นได้ดีมากนะแต่ไม่ใช่ทุกเกมสารชิริวนะครับย้ำนะเล่นดีอาจจะไม่ใช่ทุกเกมนะครับนี่ย้ำแบบชัดมากๆนะแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะครบไหมโอเคก็ไม่ได้เถียงเรื่องนั้นแต่เก่งไม่เก่งมันอยู่ที่ว่า power gauge ตรงนี้ต้องมี3ขึ้นไปและมันจะดีในกรณีที่อย่างแพทมีอย่างคุซัน เพราะว่าน้ำแข็งมันอยู่ที่ธงโอเคคุณก็หลบแล้วก็ได้แบบฟรีๆใช่ไหมครับนั่นแหละหลังจากนั้นก็ไปตัดเลือดหรืออะไรเงี้ยซึ่งอย่างไอตัวเนี้ยรอก็ไม่ชอบเพราะว่ามันมีตัดเลือดไง ฟื้นฟูเลือดไม่ได้รอมันก็ไม่ชอบอยู่ละที่เหลือตีธรรมดารอก็ตายแล้วนะถือว่าตีแรงพอสมควรนะครับตอนอยู่ในธงเนาะส่วน ที่เหลือมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันก็นั่นแหละตามหน้างานไปได้แค่ไหนคือแค่นั้นเลยสุดท้ายครับแล้วถ้าจะเล่นอ่ะเอายังไงผมก็จะบอกว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะเอาโคบี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันเป็น sup ส่วนชิริวครับเราจะสุ่มมาเพื่อในอนาคตอาจจะเป็นคล้ายกลุ่มไคโดก็ได้อ่ะเดี๋ยวเอาทีละตัวเอาโคบี้ก่อนถ้าจะสุ่มก่อนสุ่มเมื่อไหร่ มันออกวันที่30ครับหากใครรอ บัตรดำก็คือหนวดดำนั่นแหละหากใครรอเหมือนที่ผมรอนะคุณก็สุ่มหลังบัตรดำอ่ะหลัง23คุณสุ่มได้เลยถ้าคุณจะเอานะครับแต่ส่วนตัวผมเองผมคงข้ามนะหรืออาจจะสุ่มแค่รอบเดียวรอบเดียวรอบ2ฟรีผมอาจจะเอาแค่นั้นส่วนตัวนะส่วนอันนี้คือส่วนตัวเองนะผมอาจจบแค่นั้นแค่ไหนเอาแค่นั้นเลยเพราะว่ายังไงก็เอามาเป็นซับได้สำหรับผมนะต่อไปอ่ะคือชิริวเนี่ยเรายังตอบไม่ได้เนื่องจากว่า ต้องเอาแท็กให้ดูเนาะแท็กณปัจจุบันนะครับหนวดดำมันยังไม่มี ในเนี้ยมันยังไม่มีกลุ่มหนวดดำแล้วเดี๋ยวมันจะเพิ่มให้เราในอนาคตครับเผ่ามังกรฟ้ากับหนวดดำเตรียมตัวได้เลยนะเดี๋ยวมาแน่แค่ว่าปีนี้ไหมหรือปีหน้าแต่คิดว่ามาปีนี้หนวดดำนะกลุ่มหนวดดำคิดว่ามาก่อนมาแน่ๆหลังจากนั้นชิริวมันจะเป็น1ตัวละครที่สามารถเป็นซับได้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แค่ไปลุ้นว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงวะเพราะว่าอย่างส่วนตัวที่ทำไมผมเอา100อสูรเนี่ยเพราะว่านี้ โจมตีปกติตีแรงขึ้น 15% มันแรงมากนะ นี่อันเนี้ยคือแรงขึ้นทันทีด้วยนะ ตีปกติแล้วมันใช้ได้กับทุกตัว อะไรเงี้ยผมเลยชอบตรงนี้ครับ บวกต่อมาแม่งคือได้โซออนไปด้วย อันเนี้ยมันเรียกว่าของแถม ส่วนตัวผมชอบในอันเนี้ยมากกว่า100อสูร แต่เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมเช่นสมมติกลุ่มหนวดดำครับ เวลาออกตัวมาอาจจะคล้ายกับอันนี้ก็ได้ แต่จากเพิ่มโจมตีเป็นลด ความเสียหาย 15% อ้าว งั้นหมายความว่าก็ถึกกว่าเดิมดิ ใช่ อ้าว ถ้างั้นก็ใช้ได้ใช่ไหม ถูกครับ แต่ที่เหลือมันอยู่แค่ว่าตัวละครสีอะไรแบบไหนจัดยังไง พอมันจัดยากอยู่หนวดดำอ่ะ มันน้อยตัวละครอ่ะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนั่นเองนะ โอเค ก็ต่อสำหรับคลิปนี้แล้วกัน โคบี้ข้อดีคือเป็น sup อ่ะ ชิริวเนี่ยคือเหมือนสุ่มเพื่ออนาคต แต่ถ้าสุ่มก็คือรอวันที่ 10 แล้วค่อยสุ่มก็ได้ หลังบัตรดำค่อยเอาดีกว่า ถ้าถามผมนะ ยังไม่ต้องเร่งรีบก็ได้ครับ เพราะตัว buff มามันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น